ทอดกุ้งกรอบนะคะ เป็ดค่ะเป็ด เป็ดแสนอร่อย สวยมาก สวยจริงๆ เตรียมต้มนะคะ เตรียมต้ม พี่น้องเขานอนรออยู่นะคะ กำลังนอนรอ เยอะเลย
ที่หกตัวสบายเลยนะ
ใช่ หกตัว เฮ้ย หลายอยู่นะ เกินหกนะเจ๊ว่า จ้ะ ให้เยอะอยู่
10 ตัวได้
ใช่ หม้อใหญ่อะ เบอร์อะไรก็ไม่รู้นะ ตัวใหญ่เจ้าคงชอบ ต้มหม้อนี้ค่ะ ต้มหม้อใหญ่ค่ะ เตรียมตัวลง เดี๋ยวจะมีแขวนไว้อีกนะคะ ตืด ตืด ไก่ รอการต้ม รอการต้ม ไก่กับหมูค่ะ นี่หมู หมู แดดเริ่มมาแล้วค่ะ แดดเริ่มมาแล้วค่ะ เริ่มมาแล้ว ไก่เอ๋ย มาต่อด้วยกุ้ง อร่อยมากค่ะ กุ้งฝอย อยู่ตลาดปากน้ำต้องกินกุ้งสดๆ รสมันก็จะหวาน อร่อย ฟังเสียงเจ๊หงเคี้ยวก่อน กวัก กวัก เป็นไง เป็นไง อร่อยมาก ฝีมือเถ้าแก่